สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตกันหน่อยนะคะ ก็การวิ่งงานแกร็บในรอบเช้านะคะ ค่ะ วิ่งงานแกร็บในรอบเช้าก็ดูนะคะ ได้งานช่วงแรกนะคะ ว่าตอนกี่โมงเปิดเรามาดูกันเลยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะคะ งานแรกเลยนะคะ ของร้านพุงกลางตามสั่งนะคะ ก็ตามมาด้วยปังโก ตามมาด้วยร็อกเก็ต แล้วก็ตามมาด้วยข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่ได้งานไปได้งานเร็วเหมือนกันค่ะ ตั้งมะพร้าวอ่อนก็ได้เร็วเหมือนกันนะคะ ก็ครัวมหาเฮงนะคะ เร็ว พ่อค้าบอกว่าขอเวลาพ่อค้าหยุดนั่งได้ไหม ยังไม่ได้นั่งเลย <laughs> หยอกๆค่ะ ก็ตามด้วยนมหมีปั่นนะคะ วันนี้ก็จะได้งานน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามัวแต่ไปทำธุระของลูกสาวของตัวเองค่ะ ก็ได้อยู่เท่านี้นะคะ วันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทค่ะ พอใช้ไหม ไม่พอใช้ค่ะ แต่ก็ต้องพักผ่อนเพื่อที่จะรักษาตัวเองก่อนนะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะร้านร็อกเก็ตก็บรรยากาศดีนะคะ เผื่อมีคนสนใจอยากไปนั่งนะคะ ปังโกสามเพ็งก็ออกดีนะคะ เผื่อพี่แกร็บทุกท่านใดอยากได้งานก็ไปนั่งรอนะคะ ปังโกกว่าจะได้งานสำหรับทางนี้ก็ใช้เวลาในการนั่งเฝ้าอยู่เป็นเดือนเหมือนกันค่ะนมหมีปั่นนะคะ ก็รสชาติอร่อยค่ะ เคยชิมมาแล้วค่ะ ก็ลองสั่งมาได้กันนะคะ ค่ะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม